นิทานบำเพ็ญบุญหนึ่งร้อยเรื่อง เรื่องที่ห้าสิบ อายุวัฒนกุมาร พ้นภัยยักษ์ เพราะพระพุทธเจ้าส่งสาวกทำปริตร ฤาษีตรวจพบลูกชายสหายมีอันตรายถึงแก่ชีวิต แนะให้พาลูกไปหาพระพุทธเจ้า พราหมณ์ชาวทีฆลัมพิกนครสองคน เป็นสหายกันตั้งแต่เยาว์วัย เมื่อเติบใหญ่เป็นหนุ่มแล้วได้บวชในลัทธิหนึ่ง ทั้งสองบำเพ็ญตบะกันอยู่นานถึง สี่สิบแปด ปี คนหนึ่งเกรงว่าวงศกุลจะขาดสูญ จึงบอกสหายว่า ขอหยุดบำเพ็ญตบะไว้ก่อน วงศกุลเหลือผมเพียงคนเดียว ผมต้องสืบเชื้อสายไว้ แล้วจัดการขายบริขารที่ตนสั่งสมไว้ ได้เงินมาหนึ่งร้อยกหาปณะ บอกลาสหายแล้วกลับมาอยู่ที่บ้านเก่าของตน ส่วนสหายอีกคนบำเพ็ญพรตต่อไป แต่ย้ายไปอยู่ต่างเมือง ต่อมาเขามีภรรยา ภรรยาให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่งไว้สืบวงศกุล เมื่อบุตรเกิดได้ไม่กี่วัน เขาก็ได้ข่าวว่าสหายผู้ใฝ่ตบะเดินทางกลับมายังสำนักในนครบ้านเกิด เขาจึงพาภรรยาและบุตรไปเยี่ยมสหาย ถึงสำนักสหายแล้ว ตนเองก็ไหว้ สหายบรรพชิตกล่าวว่า ขอท่านจงเป็นผู้มีอายุยืน ภรรยาส่งบุตรให้เขาอุ้ม แล้วนางก็ไหว้ ท่านก็กล่าวว่า ขอท่านจงเป็นผู้มีอายุยืน แต่เมื่อพวกเขาจับมือบุตรให้ไหว้ท่าน ท่านก็นิ่งเฉย ไม่กล่าวอะไรอะไร พราหมณ์ผู้เป็นสหายจึงถามว่า เมื่อผมและภรรยาไหว้ ท่านกล่าวให้พรว่า ขอให้มีอายุยืน แต่เมื่อลูกของเราไหว้ ท่านกลับไม่กล่าวอะไรเลย ท่านเห็นเหตุอะไรหรือ สหายบรรพชิต ชี้แจงว่า เราเห็นว่าเด็กกำลังจะมีอันตรายถึงแก่ชีวิต เขาจึงถามว่า อันตรายที่ท่านเห็นจะเกิดขึ้นเมื่อใด ฤาษีตอบว่า อีกเจ็ดวันเท่านั้นสหายรัก พราหมณ์และภรรยาร้อนใจถามว่า ท่านมีวิธีช่วยลูกของเราไหม ตอบว่า เราไม่รู้วิธีช่วย วิธีป้องกัน เราก็ไม่รู้ ถามว่า แล้วท่านคิดว่าพอจะมีใครช่วยลูกของเราได้บ้างขอรับ สหายบรรพชิตแนะว่า เราเห็นท่านแต่พระสมณโคดมเท่านั้นที่จะช่วยได้ ท่านต้องยอมไปหาพระสมณโคดม แล้ววิงวอนให้ท่านช่วยเถิด พราหมณ์กล่าวว่า ถ้าผมไป ตบะในลัทธิของเราที่ผมบำเพ็ญมาก็จะเสื่อมไปนะสิขอรับ ท่านกล่าวว่าถ้าสหายรักลูกก็อย่าคิดว่าตบะจะเสื่อมเลย จงไปหาพระสมณโคดมเถิด ไปถามท่านเถิด คือสหายบรรพชิตคนนี้รู้มนต์ลัทธิของตน เห็นภัยของเด็ก แต่ไม่รู้วิธีช่วย เขายอมรับว่าพระสมณโคดมทรงรู้มากกว่าเขารู้แน่นอน พระพุทธเจ้าทรงทราบว่าอวรุทธยักษ์จะจับเด็กกิน ทรงส่งภิกษุไปป้องกันภัยให้เด็กเจ็ดวัน สมัยนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณกุฎีในป่า ซึ่งอยู่ในเขตนครทีฆลัมพิกะ พราหมณ์ทราบแล้วยอมละทิ้งลัทธิของตนไว้ก่อน รีบนำลูกน้อยไป พร้อมกับภรรยาเข้าเฝ้าที่กุฏิชายป่านั้น เมื่อพราหมณ์และภรรยาไหว้ พระศาสดาตรัสว่าท่านจงมีอายุยืนเถิด แต่เมื่อจับมือบุตรให้ไหว้พระศาสดากลับทรงนิ่งไม่ตรัสอะไรเลย เขาทูลถามข้อสงสัยนั้น พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเด็กกำลังมีอันตรายจะมีชีวิตอยู่อีกเจ็ดวัน พราหมณ์ทูลถามว่าทรงรู้วิธีช่วยเหลือหรือป้องกันภัยให้ลูกของเราไหมพระเจ้าข้า ตรัสตอบว่าเรารู้วิธีช่วยเหลือ ทูลถามว่าต้องทำอย่างไรพระเจ้าข้า พระศาสดาทรงแนะนำว่าขอให้ท่านกลับไปทำปรำมณฑปไว้บริเวณนอกบ้านของท่าน จัดตั้งตั่งไว้กลางปรำ เราจะให้บุตรของท่านนอนอยู่บนตั่ง จงจัดทำที่นั่งแปดหรือสิบหก ที่ล้อมรอบตั่งนั้นไว้ เราจะส่งสาวกของเราไปนั่งล้อมบุตรของท่าน ให้สาวกทำปริต คือให้ภิกษุผู้มีศีลนั่งเป็นวงล้อมป้องกันอมนุษย์ การนั่งล้อมเป็นวงนั่นแหละ คือการทำปริตได้แก่ป้องกัน ปริตในความหมายว่าป้องกันภัย มิใช่สวดพระปริตอย่างทุกวันนี้ ตลอดเจ็ดวันติดต่อกัน อันตรายของลูกท่านจะไม่เกิดขึ้น พราหมณ์และภรรยาดีใจเป็นล้นพ้นที่พระพุทธเจ้าจะทรงช่วยชีวิตลูกน้อย จึงรีบกลับไปบ้านแล้วดำเนินการตามนั้น เหตุที่พระศาสดาทรงแนะนำเช่นนี้ เพราะทรงรู้ว่ามียักษ์ตนหนึ่งจะจับเด็กคนนี้กิน คืออวรุธยักษ์ได้ปรนนิบัติบำรุงท้าวเวสสวรรณมหาราช ผู้เป็นเทวราชา แห่งยักษ์อยู่นานถึงสิบสองปี เป็นที่พอพระทัยเป็นอันมาก เมื่อจะพ้นจากหน้าที่ไป ในกาลเดียวกับที่บิดามารดาพาเด็กไปไหว้สหายบรรพชิต ท้าวเวสสวรรณมหาราชจึงได้ประทานพรว่าในวันที่เจ็ดนับจากวันนี้เราให้ศิษย์เจ้าจับเด็กคนหนึ่งในทีฆลัมพิกะนครกินได้ อวรุธยักษ์จึงรอคอยจับเด็กกินในวันที่เจ็ด เมื่อพราหมณ์จัดทำสถานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วได้เข้าเฝ้ากราบทูลให้ทรงทราบพระพุทธเจ้าทรงส่งภิกษุจำนวนสิบหกรูปไปนั่งอยู่ในปรัมล้อมเด็กน้อยที่นอนอยู่บนตั่งไว้ตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน ระหว่างภิกษุทั้งหลายนั่งล้อมป้องกันเด็กอยู่นั้นท่านอาจเจริญกรรมฐานก็ได้สาธยายพุทธพจน์ก็ได้คัมภีร์แปลในภายหลังว่าสวดพระปริตรซึ่งไม่ใช่การสวดพระปริตรอย่างเช่นทุกวันนี้แน่ ยักษ์ได้แต่ยืนดูรอเวลาอยู่ วันที่เจ็ดของการป้องกันภัยอันเป็นวันที่ยักษ์จะจับเด็กกินพระพุทธเจ้าก็เสด็จมาประทับนั่งอยู่ในปะรำด้วยเมื่อหมู่เทวดารู้ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาที่นั่นเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ผู้ปรารถนาจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก็พากันมา พวกเทวดาผู้มีศักย์น้อยต้องถอยร่นออกไปยืนอยู่ไกลถึงสิบสองโยชน์แม้อวรุธยักษ์ก็ถอยออกไปไกลจากบริเวณพิธีมากกว่านั้นอีก ทารกรอดตายจะมีอายุยืนหนึ่งร้อยยี่สิบปีตรัสว่าการกราบไหว้ช่วยให้ธรรมสี่ประการเจริญ พระพุทธเจ้าประทับอยู่ตลอดคืนที่เจ็ด อวรุธยักษ์ไม่มีโอกาสจะจับเด็กกินเลยเมื่ออรุณวันใหม่ปรากฏเป็นอรุณวันที่แปดพรที่ยักษ์ได้รับก็สิ้นสุดลงพราหมณ์และภรรยาอุ้มเด็กให้ถวายบังคมพระศาสดาตรัสว่าขอหนูจงมีอายุยืนเถิดพราหมณ์ทูลถามว่าลูกของหม่อมฉันจะมีอายุยืนนานเท่าใด พระเจ้าข้า ตรัสว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีพวกเขาจึงตั้งชื่อบุตรว่าอายุวัฒนกุมารเด็กชายผู้มีอายุยืนเขามีอายุเจริญขึ้นตามลำดับแล้วเป็นพุทธมามกะและมีอุบาสกห้าร้อยเป็นบริวาร พระพุทธเจ้าและภิกษุทั้งหลายได้เสด็จออกจากนครนี้ไป หลายปีต่อมาพระพุทธเจ้าเสด็จกลับมาที่นครนี้อีกอายุวัฒนกุมารก็พาหมู่อุบาสกเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าหมู่ภิกษุเห็นแล้วสนทนากันว่า อุบาสกท่านนี้เคยถูกพยากรณ์ว่าจะตายภายในเจ็ดวันแต่เขาไม่ตายโตเป็นหนุ่มแล้วมีอุบาสกติดตามแวดล้อมจำนวนมากเหตุให้สัตว์เจริญด้วยอายุมีอยู่แน่ๆ พระพุทธเจ้าทรงทราบแล้วตรัสว่า ภิกษุ สัตว์ผู้กราบไหว้ท่านผู้มีคุณ ย่อมมีความเจริญถึงสี่ด้าน มิใช่เจริญแต่อายุอย่างเดียว อุบาสก พ้นจากอันตรายแล้ว ดำรงอยู่จนตลอดอายุทีเดียว แล้วตรัสพระคาถาว่า ธรรมสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้กราบไหว้ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ ผู้เจริญเป็นนิจ จบพระธรรมเทศนา อายุวัฒนกุมาร และอุบาสกที่แวดล้อมเขา ได้บรรลุโสดาปัตติผล เป็นพระอริยโสดาบัน ท่านอธิบายพุทธพจน์นี้ไว้ว่า คฤหัสถ์บูชากราบไหว้ในภิกษุหนุ่ม และสามเณรที่บวชแม้ในวันนั้น ท่านเหล่านั้น ภิกษุหนุ่ม สามเณร ก็จัดเป็นผู้เจริญ หรือบรรพชิตอ่อนน้อม บูชา กราบไหว้บรรพชิตที่แก่กว่าโดยการบรรพชา หรือการอุปสมบท ก็จัดเป็นการบูชาท่านผู้เจริญ เมื่ออายุชีวิตตินทรีย์ที่เกิดจากกุศลกรรมปางก่อน คือตัวอายุช่วยรักษาให้ชีวิตดำรงอยู่ และดำเนินไป เมื่อกราบไหว้อ่อนน้อมต่อผู้เจริญด้วยคุณธรรม ก็เป็นพลังเสริมให้ธรรมสี่เจริญแก่ผู้นั้น ยังเจริญอยู่ ธรรมสาม คือวรรณะ ผิวพรรณผ่องใส มีสง่าราศี ชื่อเสียง คำสรรเสริญ สุขะ ความสุข ความที่จิตไม่ขัดข้อง พละ กำลังเรี่ยวแรง ก็ยังชื่อว่าเจริญอยู่ ผู้ใดทำกุศลที่ยังอายุห้าสิบปี ให้เป็นไป กุศลในอดีตให้ผลหล่อเลี้ยงให้มีอายุห้าสิบปี ผู้นั้นจะมีอันตรายแก่ชีวิตในวัยยี่สิบห้าปี แต่อันตรายนั้นสิ้นไป เพราะผู้นั้นเป็นผู้กราบไหว้เป็นปกติ ผู้นั้นก็ย่อมดำรงอยู่ได้จนครบห้าสิบปี คติธรรมสำคัญของเรื่อง ศาสตร์ความรู้ที่ช่วยให้มีอายุยืน เผยแพร่กันอยู่มากมาย โดยสรุปก็คือ เสพสิ่งที่เอื้อต่อร่างกายอย่างรู้ประมาณ และประพฤติธรรม รวบรวมจากพระไตรปิฎก และคัมภีร์อรรถกถา